สวัสดีจ้า ทักทายกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้บีกำลังจะเดินทางนะคะ เข้าไปในวีนค่ะ เพื่อที่จะไป ที ซี สแกนจ้ะ เรานะมีนัดตอนบ่ายสามโมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ห้าสิบนะคะ บีก็จะออกก่อนเวลานะคะ แล้วก็จะไปหาอาหารกลางวันทานก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะไป ที ซี สแกนค่ะเพื่อนๆ ถนนที่บีนะคะ ขับรถผ่านเนี่ยเขามีชื่อด้วยนะ คือถนนพาโนรามาสตาเซอร์นะคะ ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สามารถเห็นได้ทั่วเลยนะ ตรงที่บีมาอยู่นะคะ มันก็จะอยู่ห่างจากวีนประมาณ ห้าสิบ กิโลนะคะ เพื่อนๆ ใช้เวลาการขับรถก็ไม่ไกลมากนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เข้าไปในวีนนะคะ แล้วก็บรรยากาศอากาศค่อนข้างที่จะดีเนาะ เพราะว่าเราอยู่นอกเมืองนะคะ ส่วนใหญ่บรรยากาศก็จะเป็นเขานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่กันที่เมืองนอยซิปค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันมาทานข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกัสเฮานะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ที่เขาจะเปิดให้ช่วง เอ่อ สิบเอ็ดโมงนะคะ ถึงบ่าย ถึงบ่ายสองค่ะเราเข้ามาด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมีที่ให้นั่งทานคนเยอะเลย อันนั้นจะเป็นเมนูอาหาร ร้านอาหารนี้นะคะ ก็มาครั้งแรกนะเพื่อนๆ เดี๋ยว <laughs> โอเค แฟนบีไปโทรศัพท์ บีก็มาครั้งแรกนะคะ แล้วก็ เอ่อ ร้านอาหารที่นี่เขาก็จะปิดเปิดเป็นเวลานะคะ เพื่อนๆ ก็จะเปิดช่วง เอ่อ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะปิดนะคะ ก็เวลาจะมาร้านอาหารที่นี่นี่จะต้องแบบว่า ดูเวลาดีๆนะคะ หรือว่าถ้าเลยจากเวลาที่ เรามาร้านอาหารนะคะ เราก็จะต้องไปร้านแมคโดนัลด์อย่างเดียวนะ เพราะว่าร้านอาหารมันปิดนะคะ สังเกตได้เลยเวลาที่บีออกไปทำงานกับแฟนนะคะ แล้วก็บีจะเข้าแต่ร้านแมคโดนัลด์เพราะว่าบางทีทำงานนะคะ มันเลยเวลาที่เราจะแบบไปร้านอาหารได้ค่ะ เราก็เลยต้องแบบ กินกินให้มันแบบพอมีอะไรลงท้องก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ร้านอาหารที่นี่เนาะมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ มันก็ไม่ได้เปิดตลอดเวลานะคะ มันก็จะเปิดแบบเป็นช่วงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดจะมาร้านอาหารที่นี่นะคะ ก็ต้องดูเวลาดีๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ ยังเปิดอยู่นะ เราก็เลยนะคะ เอ่อ แวะมาที่นี่จ้ะเพื่อนๆ บีสั่งน้ำองุ่นนะคะเพื่อนๆ น้ำองุ่นผสมกับโซดานะคะ รสชาติดีมาก <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นป้ายเมนูนะคะ ทุกร้านอาหารนะ เพื่อนๆเขาก็จะมีไว้นะคะว่าวันจันทร์เมนูอะไร วันอังคารเมนูอะไร วันพุธเมนูอะไรนะคะ แล้วก็จะมีแบบ ถ้าเกิดว่าเรามาใช่ไหม เราเราแบบไม่อยากกินเมนูที่เขานะคะ เขียนไว้อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะสั่งต่างหากได้ แต่ว่าราคามันจะค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าเป็นเมนูอาหารที่เขาจะเอา เขียนไว้นะคะ เขาก็จะเขียนเมนูเขียนราคาไว้เลยนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็จะทำเร็วนะคะ เพราะว่าเขาจะเตรียมของไว้แล้วนะคะ เขาก็จะมีแบบวัตถุดิบ นะคะ พอเรามานั่งอย่างเงี้ยเราจะสั่งน้ำก่อน พอเราสั่งน้ำเสร็จนะคะ ก็จะมีอาหารมานะคะเพื่อนๆ ส่วนวันนี้นะคะ บีไม่ได้สั่งอาหารเมนูนะ เพราะว่าบีอยากกิน เห็ดผึ้งหวานนะคะ ชุบแป้งทอดนะ แฟนบีเขาก็สั่งให้บีนะคะ ส่วนแฟนบีก็ทานอาหารเมนูค่ะ เป็นยังไงคะ
Hirsch.
Yes is a what is the here
Tier. Vom Wald wie Remit.
อาโซ อันนี้เป็นชนิดเส้นจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เขาก็จะมี มันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีสลัดผักมาด้วย
Hirsch.
กินคู่กันกับเอ่อแยมนะคะ อ่าฮะ เดี๋ยว วาเตวาเต อันนี้ค่ะเพื่อนๆ มันคือ เนื้ออันนี้นะคะ ปกติแล้วจะสามารถกินเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อกวางหรือเปล่า เนื้อกวางหรือเนื้อกระทิง <laughs> แฟนบีอยากทำอันใหญ่ๆให้เพื่อนๆได้เห็นนี่ค่ะ นี่ อันนี้ เนื้ออันนี้ โอเค ขอบคุณค่ะที่รัก มาใส่จ้า
So.
Was ist das? Marmelade?
Preiselbeer.
Reisenberg อยู่ เพื่อนๆคะบีสั่งผึ้งเห็ดผึ้งหวานนะคะ ชุบแป้งทอดจ้ะ ก็จะมีซอสให้เรากินแบบนี้นะ นี่นะคะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะเพื่อนๆ บียังไม่ได้ไปหาเลยนะ ที่นี่ขึ้นแล้ว นี่ค่ะ ที่รัก อีกลีบดิก อืม
zwanzig Prozent Ermäßigung bei Buchung innerhalb von vierzehn Tagen. zwanzig Für Übernachtungen Freitag oder Samstag wird ein Wochenendzuschlag berechnet.
อร่อยไหม It's good.
Ja.
Wiedersehen. <laughs> กินอิ่มแล้วค่ะไปะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะขับรถเข้าวีนนะคะ เพราะว่าเรามีนัดตอนบ่ายสามโมงค่ะ ตอนนี้นะเพื่อนๆเรามาก่อนเวลานะคะ เราจะมาจอดรถที่ร้านแมคโดนัลด์นะ แล้วเราก็จะเดินไปนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆ ตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีจ้ะเพื่อนๆ มันยังแบบไม่ถึงเวลานะคะ เราเลยต้องมากินไอติมกันก่อน อืมเสียวฟัน ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะเดินทางนะคะ ไปที่ลาบัวจ้ะเพื่อนๆ อยู่ห่างจากแมคโดนัลด์นะคะ ไม่ไกลนะ เดินไปเพราะว่าตรงที่ลาบัวน่ะ มันไม่ค่อยมีที่จอดรถค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ลาบัวแล้วนะ ไปเดี๋ยวบีจะเข้าไป ซี ที สแกนนะคะ ตอนนี้นะคะบีก็ ซี ที สแกนเสร็จแล้วค่ะ ก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว แต่แฟนของบีอะแวะมาที่ร้านขายเครื่องมือนะคะ แกจะมาดูเครื่องตัดหญ้าจากเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเอ่อขายเครื่องมือนะ แต่ว่าบีอะไม่ได้ออกไปกับเขา บีนั่งรอในรถนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ซี ที สแกนนะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ไปถึงนะคะเอ่อบีก็จะเอาผลที่โรงพยาบาลนะคะ เอาเอามาให้เขาแล้วก็มีใบใบนัดนะคะ หลังจากนั้นน่ะเราก็จะเข้าห้องไปนะคะ เพื่อที่จะไปทำ ซี ที สแกนเขาก็จะเจาะเจาะแขนเรานะคะ เพื่อที่จะเอาเอ่อยานะคะใส่เข้าไปแล้วก็ให้เราดื่มน้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องเช็คดูว่าตามเอ่อร่างกายเราเนี่ยมันต้องไม่มีแบบพวกเหล็กพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนงสในอย่างเงี้ยเราก็ต้องถอดออกนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปนอนแล้วเขาก็เข้าอุโมงค์นะคะเช็คแล้วก็เอ่อตอนที่เขาฉีดยาใส่เข้าไปในแขนเราใช่ไหมมันก็จะทำให้เราแบบมีอาการร้อนนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบทนไม่ได้ก็ทนได้นะคะ แล้วก็เครื่องเนาะมันไฮเทคนะคะ มันมีแบบหลากหลายภาษามากๆเลย ตอนตอนที่บีไปเข้านะคะ มันก็จะเป็นภาษาไทยให้บีนะเพื่อนๆนะคะโทนี่ก็มากับเราด้วยนะ ว่าไงคะ เห็นเห็นโทนี่ไหม สวัสดีครับ โทนี่ดื้อไหมครับลูกดื้อปะ <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วลูก นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้น่ะค่อนข้างจะยุ่งค่ะ เพราะว่ารถเอ่อรถของเราอะค่ะ รถตู้เราอะมันมันเสียจ้ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เอ่อแฟนบีก็ไปซื้ออะไหล่นะ ซื้ออะไหล่เปลี่ยนนะคะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ารถมันใหญ่แล้วมันก็หนักใช่ไหม ก็ต้องไปแบบว่าตามร้านซ่อมรถให้เขายกรถให้นะคะ สรุปแล้วแถวที่เราอยู่เนี่ยค่ะ ไม่มีเลยไม่ว่างนะคะ แฟนบีก็เลยต้องให้เขาอะค่ะ จ้างเขายกรถจากที่สเตอร์ซิ่งไปที่พวกสตาร์ก็คือตรงนู้นอะเขาว่างไง ให้เขายกไปนะคะ ค่ายกอะสี่ร้อยห้าสิบยูโรนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้แฟนบีจะให้รถมายกไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปเปลี่ยนอะไหล่ค่ะ ยุ่งยากมากๆเลย ปกติแล้วมันก็จะไม่ยุ่งยากหรอกเนาะ แต่ว่ามัน เราอะหาร้านซ่อมรถไม่ได้นะคะ เพราะว่าแถวนี้เต็มหมดเลย จะต้องแบบว่าทำบุ๊กนะคะเพื่อนๆ จะประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> เมื่อเช้านี้ไปทำฟันเนาะ ไปทำความสะอาดขูดหินปูนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ขัดฟันทำอะไรให้ มันก็เลยรู้สึกแบบแปลกๆไงไม่รู้ <laughs> นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันจ้ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ขับรถขึ้นทางด่วนนะคะ เพราะว่าเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เราก็เลยเอ่อเดินทางเลาะตามหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันทำให้เอ่อไม่กินแบตเตอรี่นะเส้นทางก็จะเป็นแบบเป็นป่าเป็นเขาแบบนี้นะคะ ถ้าขึ้นทางด่วนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราก็เลาะไปตามหมู่บ้านค่ะ